สวัสดีครับยาย <laughs> ทุกคนเห็นแบบนี้เนี่ย นี่คือผ้าขี้ริ้วห่อทองนะครับผม มีวัวเป็นสิบสิบตัวเลยนะครับผม ที่นานี่ต้องบอกว่าน่าจะ 100 ไร่นะครับ คุณยายนะครับ
ยังไม่มีหลานเขยลูกเขยเหรอ
<laughs>
ยายมีวัวที่เขาจะมาซื้อยายไม่ขาย
เขามาซื้อขอซื้อตัวละ 3-4 หมื่นนี่ยายไม่ขายนะครับ ยายเป็นคนขยันมากเลยครับผม
មួយធំបើយ៉ាងគេមិនអោយ30000 អោយតងថ្ងៃនេះណាបើគេមកទិញបញ្ញងក៏ខាចាស់ហើយទុកយូរទេ ตรงไงน้ำบ้านเตาบ้านละ ก็ข้ามก็ขาก็ค่อยจะมาตกนิ้วเนาะ
เขาบอกว่าดูคนอย่าดูที่ภายนอกนะครับ เราเห็นแบบนี้นี่คือเศรษฐีเลยนะครับผม
អុយអ៊ីចិន្តាមើលវ៉ា
มีวัวควายเป็นสิบสิบตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวแกจะไป
สั้นก่อนสั้นก่อน
เกี่ยวหญ้าให้วัวแกแล้วครับ
មក
แกเลี้ยงตั้งแต่ผมยังเด็กๆเลยครับ จนผมโตมาจะอายุจะ 30-40 แล้ว
เบิ่งหมวกเพิ่น
ก็ยังเลี้ยงอยู่นะครับ
ก็
ต้องว่าสู้ชีวิตมากเลย
หน้าบ้านเปอะปุก
นะครับ
ไอ้นี่ไง
<laughs>
หมวก
เสีย
เดี๋ยวยายจะไปแล้วนะครับ
นี่เด้นี่ยายเออนี่